ไม่ว่าอากาศจะร้อนขนาดไหน ก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป เพราะเรามีหมวกจักสานจากบ้านบุ่ง ตำบลศรีภิรมย์ อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก จากภูมิปัญญาชาวบ้าน สู่การสานหมวกไม้ไผ่ธรรมชาติ ดีไซน์สวย สานด้วยความปราณีต คัดสรรไม้ไผ่คุณภาพ ตอกเส้นหนา ทำให้หมวกสานจากบ้านบุ่ง มีความแข็งแรง ทนทาน ใช้งานได้นาน ทนแดด ทนฝน สามารถพกพาไปได้ทุกที่ ใช้ง่าย สะดวก สบาย แค่สวมก็คลายร้อนได้